สวัสดีค่ะศิ Luxsica Yoga นะคะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการกำจัดเซลลูไลท์นะคะให้กับคุณแม่นะคะ ที่เริ่มที่จะมีเซลลูไลท์ที่ขาแล้วนะคะทำไมถึงเซลลูไลท์เกิดขึ้นนะคะที่ขาคุณแม่หรือว่าผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนหนึ่งเลยนะคะ สาเหตุหนึ่งเลยก็เนื่องมาจากว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนตามผิวต่างๆ ก็เริ่มลดน้อยลง ไขมันนะคะก็สามารถแทรกตัวขึ้นมาที่ชั้นผิวด้านบนได้ทำให้เรามองเห็นเป็นไขมันที่เป็นตะปุ่มตะป่ำหรือที่เราเรียกว่าผิวส้มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นท่าที่จะช่วยกระชับนะคะ กล้ามเนื้อขาในส่วนต่างๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อเหล่านี้มีการหมุนเวียนของเลือดที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ชั้นผิวส้มเนี่ยลดน้อยลงหรือว่าจางลงนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากในท่ายืนก่อน โอเคค่ะ ในท่ายืนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากการ warm up ง่ายๆนะคะ ให้คุณแม่ก่อนเลย ยืนนะคะ ให้ปลายเท้าสองข้างชิดกัน ส้นเท้าห่างจากกันเล็กน้อยนะคะ ย่อเข่าทั้งสองข้างลงไป หายใจออกค่อยๆทิ้งศีรษะลงไป แล้วก็ยืดขา หายใจออกตลอดนะคะ หายใจเข้าทิ้งศีรษะค่ะ งอเข่า หายใจออกยืดขา ขออีก3รอบ เข้างอเข่า ถ้าสมมติว่ามือเราไม่ถึงนะคะ จับหัวเข่าไว้ ออกยืดขา เข้า หายใจออก เวลาที่เราก้มตัวลงไปเทคนิคนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าของเราย่นนะ มองไปที่ปลายจมูกของตัวเอง หรือว่ามองไปที่เข่านะคะ หายใจเข้า และออก สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราค้างท่าไว้ เข้า หายใจออก มือจับไว้ที่น่องด้านหลังนะคะ หายใจออกช้าๆค่อยๆนะคะ ดันให้หน้าท้องเราเข้าไปใกล้กับขามากที่สุด แล้วทิ้งศีรษะลงสบายๆค่ะ โน้มลำตัวไปด้านหน้า ไม่แอ่นก้นไปด้านหลังแบบนี้เนาะ ให้เรารู้สึกว่าขาเรานะคะ ใกล้กับ หน้าอกหน้าท้องมากที่สุดเลย ไต่มือลงไปช่วยได้ นับ 1 2 3 ม 4 5 หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆนะคะ ยืดลำตัวมาขนานพื้นแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะท่า warm up ต่อไปท่าที่2นะคะท่า Eagle pose นั่นเองนะคะ ยกขาขวาขึ้นมานะคะ วางไปด้านข้างขาซ้ายแบบนี้ นะคะ หรือว่าจะเอาไปเกี่ยวเอาไว้ด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นะคะ เอาที่เราสามารถยืนอยู่ได้สบายๆนะคะ ย่อเข่าลงไปนะคะ แขนซ้ายอยู่ด้านบน แขนขวาอยู่ด้านล่างค่ะ เอามือมาโอบกันไว้ หรือว่าจะเอาหลังมือมาแตะกัน หรือถ้ารู้สึกว่าอยากยืดแขนนะคะ ให้เอาฝ่ามือนะคะ มาประกบกัน แล้วดึงขึ้นด้านบน ค้างท่าไว้นับ1 2 3 ท่านี้จะรู้สึกว่าต้นขานะคะกำลังทำงานอย่างหนักเลย 4 อดทนนิดนึง 5 หายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกนะคะ คลาย สลับข้างกันบ้างนะคะ ขาซ้ายค่ะ พันไปด้านหลัง หรือว่าวางด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ยืนมั่นคงแล้วย่อสะโพกลงค่ะ แขนขวาอยู่ด้านบน แขนซ้ายอยู่ด้านล่าง ยกขึ้นนะคะ ให้คางของเรากดลงเล็กน้อย ข้อศอกอยู่ระดับเดียวกับคาง ค้างท่าไว้นับ 1 2 3 4 5 หายใจเข้ายืดตัวกลับมา หายใจออกค่ะ คลายนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นการ balance มีความท้าทายเล็กน้อย แต่จะช่วยให้ต้นขาเรากระชับนะคะ แล้วก็มีเลือดลมไหลเวียนดีด้วยเนาะ ขาซ้ายอยู่ด้านหน้านะคะ ขาขวาอยู่ด้านหลัง หายใจเข้าค่ะ แล้วยืดตัวไปด้านหน้า ให้ขาขวาของเราลอย หายใจออกเราย่อเข่าวางกลับลงมา เป็นการ test นะคะ ขออีก3รอบ หายใจเข้า และออก วางค่ะ หายใจเข้ารอบที่2 เราลองนะคะ ทิ้งลำตัวลงไปนะคะ ให้ขนานพื้นมากขึ้น อย่าลืมว่าขาไม่ตก ขายืดเอาไว้ แล้ววาง เหมือนไม้กระดกเลยนะคะ เข้าค่ะ รอบที่3 หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดลำตัวลงนะคะ ให้เราขนานกับพื้นได้มากที่สุดนะคะ เอาที่เรารู้สึกสบายๆ มือเท้าเอาไว้ที่เอวค่ะ ยืดขาข้างหลังนะคะ ให้ตึงค้างท่าไว้นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกค่ะ ลดขากลับลงมา สลับข้างกันนะคะ ขาขวานะคะ เป็นตัวยืน หายใจเข้าขายืด ออกวาง เข้า ออก ขออีก2รอบนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆลดลำตัวลงเรื่อยๆ ออก สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวค้างท่าไว้ เข้าค่ะ ยืดเข่าตึง โน้มลำตัวไป ขาซ้ายพอยไว้ ค้างท่า ถ้าไม่ไหวจริงๆ อยู่องศานี้ได้นะคะ แต่ขอให้เรารู้สึกว่าขาขวาเนี่ยทำงานตลอด นับ 1 2 3 4 5 ย่อเข่าวางเท้ากลับลงมา โอเคค่ะ ไปท่าที่5นะคะ นั่งลงค่ะ จะเป็นท่าหน้าวัวนะคะ ให้ขาซ้ายอยู่ด้านล่าง ขาขวาอยู่ด้านบน แบบนี้นะคะ ขยับสะโพกนะคะ ให้เรารู้สึกนั่งเต็มก้นทั้งสองข้าง ท่านี้จะช่วยเรื่องการเปิดสะโพกแล้วก็กระชับนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณต้นขาด้วย มือวางเอาไว้สบายๆค่ะ 5 รอบลมหายใจ นับ 1 2 3 4 5 สลับข้างบ้างนะคะ ขาขวาค่ะอยู่ด้านล่าง ขาซ้ายอยู่ด้านบน เหยียบขาออกไปค่ะ มือวางนะคะ เหมือนเดิมค่ะ รู้สึกตึงใช่ไหมคะ พยายามให้เข่าทั้งสองข้างอยู่ใกล้กันมากที่สุดนะคะ นับ 1 2 3 4 5 คลายค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าที่6ค่ะ เดี๋ยวเราลดตัวลงนอนเลยนะคะ นอนหงายค่ะ วางศีรษะสบายๆนะคะ ขยับเท้าทั้งสองข้างเข้ามาให้ปลายนิ้วมือเราสามารถแตะเท้าได้นะคะ ขาห่างเท่ากับช่วงสะโพก ท่านี้ชื่อว่าท่าสะพานนะคะ หายใจเข้าเราโยกสะโพกขึ้นไปนะคะ จนกระทั่งเราไม่สามารถมองเห็นหัวเข่าของตัวเองได้แล้วนะคะ ค้างท่าไว้ ระหว่างที่เราค้างท่าจินตนาการว่าเรามีลูกบอลอยู่ระหว่างขานะคะ ให้เราออกแรงเกร็งเล็กน้อยนะคะ เพื่อหนีบลูกบอลเอาไว้ไม่ให้ลูกบอลตกค่ะ นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกค่อยๆลดสะโพกล ลงไป ช้าๆค่ะ โอเค สุดท้ายแล้วนะคะท่านี้จะช่วยให้เลือดลมเดินดีมากเลยนะคะ ให้เลือดนะคะ ไหลเวียนมาที่บริเวณใบหน้าเราด้วยนะคะ ก็คือท่า shoulder stand หรือว่าท่ายืนด้วยไหล่ นะคะ ให้เราพยายามใช้มือประคองหลังให้ได้มากที่สุด คุณแม่ท่านไหนที่รู้สึกว่ายังไม่สามารถยกขาขึ้นได้นะคะ ให้คุณลูกนะคะมาช่วยประคองขาด้วยนะคะ เราดึงเข่าเข้ามาหาสะโพกแบบนี้นะคะ มือประคองก้นเอาไว้ก่อน แล้วค่อยๆยืดขาขึ้นไปนะคะ ให้ใกล้หรือว่าให้เลยศีรษะได้มากที่สุด ระหว่างนั้นก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆดันก้นตัวเองขึ้นไปทีละนิด ทีละนิด แล้วก็ขยับข้อศอกนะคะ เข้ามาด้วย ช่วยกันนะคะ ค่อยๆส่งขาของเราขึ้นไปแบบนี้ มือประคองหลังไว้ตลอดเวลานะคะ ยืดขาขึ้นค่ะ ตั้งท่าไว้ นับ 1 2 3 4 5 หายใจออกนะคะ ค่อยๆค่ะ ลดขาลงมานะคะ เข่าใกล้หน้าผากก่อน ค่อยๆลดหลัง มือยังประคองไว้ เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ อย่าให้หล่นตุ๊บลงไปนะ แล้วค่อยๆวางลำตัวลงช้าๆ โอเค โอเคค่ะ นอนพักนะคะ ในท่าชวาสนะสักครู่นะคะ ให้หัวเข่าพิงกัน ขาห่างออกจากกันนะคะ มือวางข้างลำตัวค่ะ 10 รอบลมหายใจสบายๆ ใจเข้านะคะ ให้รู้สึกว่าเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะ หายใจออก ลมหายใจผ่อนคลายค่ะ ไม่เกร็ง ปรับลมหายใจให้ช้านะคะ กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ค่อยลืมตาช้าๆนะคะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา ลุกขึ้นมานั่งนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับโยคะกำจัดเซลลูไลท์ให้คุณแม่นะคะ หวังว่าคุณแม่จะได้ลองฝึกกันนะคะ แล้วก็ มีคอมเมนต์นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถฝากคำถามไว้ได้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ